สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Aoy in Germany คลิปนี้เป็น Lecker bei Aoy วันนี้อ๋อยจะพาทำราดหน้า เป็นราดหน้าหมี่กรอบ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะว่าทำยังไงนะคะ อันดับแรกเลยเรามาหมักหมูกันค่ะ หมูใช้เนื้อสันในค่ะ หั่นแบบเป็นบางๆอย่างนี้นะคะ อ๋อยใช้ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ น้ำตาลปี๊บใช้ประมาณ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ แป้งมันครึ่งช้อนโต๊ะ แป้งมันครึ่งช้อนโต๊ะ หอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ โอ้ยมันหนืดมาก ขวดใหม่ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะเช่นกัน แล้วก็น้ำมันพืช น้ำมันพืชใช้ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พริกไทยไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟอง หั่นกระเทียมค่ะ เรียบร้อย ในส่วนของผัก อ๋อยก็จะใช้ ใช้แครอทกับใช้กะหล่ำดอกนะคะ เพราะว่าใช้คะน้าคนที่บ้านไม่ทาน แล้วก็ใช้อย่างนี้ หั่นอย่างนี้ หั่นแครอทให้เป็นอย่างนี้ ทำเป็นฟันเฟือง นี่ แล้วก็ใส่ ส่วนอันนี้เราก็ตัด เราก็มาทำน้ำราดหน้ากันค่ะ ใช้กระเทียม ของส่วนนี้ใช้นิดนึงค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเอาไว้ไปผัด ผัดผัก แล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวไป สองช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้ต้องกระแทกนิดนึง มันยังใหม่อยู่ หนึ่งช้อนโต๊ะ ก็กะกะเอาอะค่ะ พริกไทย ครึ่งช้อนชาก็ นิดหน่อย ประมาณแค่นี้ ไข่ไก่หนึ่งฟอง น้ำร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาทำ ส่วนผสมของน้ำแป้งกันนะคะ ก็ใช้แป้งสตั๊กเกอร์อันนี้ สองช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ สองช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วก็น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะ นี่ค่ะ นิดนิด ซีอิ๊วดำนิดนึง ซีอิ๊วดำประมาณครึ่งช้อนชาเราก็กะเอาค่ะ นี่ประมาณนี้พอ แล้วก็น้ำร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ ใส่น้ำมันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทอด บะหมี่กัน มาดูกันว่ามันจะทอดขึ้นแค่ไหน ทอดเส้นบะหมี่ค่ะ เป็นบะหมี่ไข่ที่ซื้อมาจากร้านเอเชีย แต่ก็ไม่เคยเอาบะหมี่ไข่เมืองนอกมาทอดนะ ไม่รู้จะเป็นยังไง แต่น่าจะเหมือนกันแหละ โอเค ทอดได้เลยค่ะ ไฟอย่าแรงมาก ไม่งั้นมันจะไหม้ค่ะ นี่เราก็ทอด ก็ไม่รู้นะคะว่ามัน จะขึ้นไม่ขึ้น ปุ๊บ ทอดให้เหลืองนิดนึงนะคะ เมื่อกี้มันไม่กรอบ จะได้กรอบกรอบ ใส่กระเทียมลงผัด กระทะนี้เราก็ไม่ต้องล้างค่ะ ใส่น้ำไปเลย น้ำหนึ่งลิตรนะคะ เราก็เตรียมทำน้ำราดหน้ากัน รอให้น้ำเดือด เราก็ใช้ต่อไปเลยกระทะ ไม่ต้องล้าง พอน้ำเดือด เราก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ พอเดือดแล้วเราก็ใส่ส่วนผสมน้ำราดหน้าลงไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย ส่วนผสมที่มีน้ำเต้าเจี้ยวค่ะ ใส่ไปเลย พอเดือดอย่างนี้เราใส่น้ำแป้งลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ คราวนี้มันก็จะข้นแล้ว นี่ได้แล้วค่ะ เห็นไหม เราจะได้ราดน้ำราดหน้าที่เจ้มจน เนื้อหมูแบบชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้นะคะอ๋อยเป็นคนชอบหั่นชิ้นใหญ่ๆ น่ากินไหม เสร็จแล้วค่ะ พอจากนั้น เราใส่ผักลงไปเลย เสร็จแล้ว ราดหน้าหมี่กรอบครัวอ๋อยเสร็จแล้วค่ะ Lecker bei Aoy คลิปราดหน้าหมี่กรอบมาถึงตอนท้ายแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนมากที่แวะมารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปที่อ๋อยทำ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาอ๋อยโหลดคลิปใหม่ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you very much for your support. If you like my YouTube clip, please press like, please share, comment, and please subscribe. See you in the next clip. Bye bye. Vielen Dank, dass Sie sich meinen Clip angesehen haben. Wenn euch mein Clip gefallen hat, bitte drückt auf Gefällt mir, teilen, abonnieren, kommentieren. Bis zum nächsten Clip. Tschüss, ciao, ciao.